โอ้โห ดำเลย
อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เจอช่างแกะยามแลงอีกแล้วนะครับ <laughs> ครับผม วันนี้เอานี่มานี่ครับ เอานี่มาโชว์นะครับ อ่า เป็นมีดนะครับ มีดปลายว้ายนะครับนะมีดปลายว้ายใช้งานทั่วไปนะครับนะ แต่ว่าชุดนี้ทำพิเศษหน่อยนะครับ ผม อ่า ผมทำมาจากเหล็ก เอ่อ เอส เค นะครับ เอส เค อ่า เอส เค แปดห้า นะครับนะ เอส เค แปดห้า ก็คือ High Carbon นะฮะ High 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 Carbon นะครับ คือเป็นเหล็กที่มีคาร์บอนสูงนะครับนะ อันนี้ก็เป็น เป็นเป็นมีด มีด มีดปลายว้ายนะครับนะ อ่า ความยาวก็ประมาณ อ่า เก้าถึงสิบ นิ้วนะครับ บวกลบนะ นะ ทำมือว่างั้นนะ ไม่เท่ากันสักเล่มนะนะ เป็นมีดปลายปลายว้ายนะครับ ทางเหนือนะครับ บางทีเขาก็เรียกว่ามีดลาบนะครับนะฮะ แต่อันนี้ผมออกแบบให้ใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้งานเดินป่านะครับนะ ใช้งานใช้ได้ตั้งแต่ในครัวเรือนถึง เลือกสวนไร่นาครับ เข้าดงเข้าป่าครับ ขึ้นดอยลอยห้วยนะครับ ติดรถติดลาได้หมดนะครับ อันนี้นะ เป็นมีดนะครับ ไม่ใช่อาวุธนะครับ อันนี้นะ ติดรถติดลานี่ได้เลยครับ อันนี้นะบอกเอามีดไปทำกับข้งกับข้าวได้ได้หมด กกกระดูกกกไก่กกหมูกก อะไรเนี่ยครับ รับประกันคุณภาพทุกเล่มนะครับ เหล็กไฮคาร์บอนสูงนะครับ อันนี้นะ ก็อยากจะเอาของดีๆมาไอมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ช่างแกะใช้นะครับ อ่าซื้อไปฝากพ่อฝากแม่ฝากญาติพี่น้องนะครับ ในต่างจังหวัดนะครับ เวลา อ่าปีใหม่แล้วกลับบ้านก็ซื้อ ซื้อแบบนี้นะครับ ไปให้อ่าให้เพื่อนให้ฝูงให้ญาติผู้ใหญ่นะครับ มันไม่หมดดีครับเนี่ยใช้ใช้จนตายก็ไม่หมดนะครับ ซื้อขนมซื้อเหล้ายาปลาปิ้งไปนะครับ ซื้ออันนั้นแป๊บเดียวก็เป็นก็ก็หมดไปแล้วครับ อย่างว่าอันเนี้ยเราซื้อไปเล่มหนึ่งนะครับ ใช้ชั่วนาตาปีแล้วเขาก็ยังยังยังนึกถึงเราว่า เออ เราเป็นคนซื้อไปไปฝากเขานะฮะเป็นของขวัญปีใหม่อะไรพวกนี้นะครับนะ แต่เวลาให้กันเนี่ยอย่าให้ฟรีๆนะครับ ขอเงินเขาสักบาทหนึ่งนะครับ บาทหรือว่าห้าบาทครับ พวกพวกของมีคมพวกเหล็กพวกหลัวอะไรพวกนี้นะครับ อย่าให้กัน อย่าให้กันแบบฟรีๆนะครับ อ่าอย่าให้กันบดายนะครับ <laughs> บดายก็คือภาษาเหนือนะครับว่าให้ให้ ให้ฟรีๆนะครับ ให้ซื้อเอานะครับ พอเป็นพิธีนะห้าบาทนะหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทว่าไปนะฮะ อันนี้เป็นเหล็กไฮคาร์บอนเลยครับ ด้ามมันจะเป็นไม้พวกไม้เนื้อแข็งนะครับ พวกไม้เบญจพรรณต่างๆไม้ดู่ไม้แดงนะครับ ไม้ชิงชัน ไม้สาทร เป็นเป็นพวกไม้ที่มันเหลือจากทำไอ้ด้ามมีดด้ามดาบเอ้ยทำฝักมีดฝักดาบนะครับนะ ก็ฝักมันก็แบบนี้นะครับ ฝักมันก็เป็นเนี่ยเป็นไม้สักนะฮะนะฮะ อันนี้ก็มีมีฝักด้วยนะครับ เนี่ยครับ นี่นี่ครับเข้าเข้าป่าเข้าดงนะครับ งามเลยละนี่ละนะ ราคาเนี่ยนะครับ ราคานี่ถูกมากเลยนะครับ อันนี้นะของดีราคาถูกนะครับ ปีหนึ่งจะมีหนเดียวแค่นั้นนะครับ สิ้นปีนะเอ่อผมเอามาเนี่ยครับ ความจริงเนี่ยเล่มเนี้ยผมจะขายเท่าไหร่ก็ได้นะครับนะแต่ว่าวันนี้ผมจะขายแค่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ มีดระดับนี้นะครับนะอันนี้เป็นไม้สักทองนะครับนะ อันนี้บางอันก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ไม้เนี่ยลายสวยงามมากครับ ไม้แดงไม้ประดู่ไม้ชิงชัน ไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นเสาเรือนเก่านะครับ พวกนี้นะนะ แข็งเป็นไม้เนื้อแข็งว่างั้นนะนะนี่นะ ก็ อันนี้ก็เป็นไม้สักนะผมจะพันอย่างเงี้ยสวยดีนะครับสักพันแบบโบราณนะครับนะ เนี่ยครับ อันนี้มีเลือกเอาครับ ก็ความยาวก็ต้องก็ ความยาวก็เก้านิ้วสิบนิ้วอะไรพวกนี้ครับสิบนิ้ว สิบจุดห้านิ้ว <laughs> มันไม่เท่ากันนะครับนะ ก็แล้วแต่แล้วแต่เอ่อแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ เพราะว่ามีดมีดทำทำมานานแล้วเหมือนกันอันนี้นะครับ ทำมานานแล้วเมื่อก่อนเนี่ยทำ อย่างเนี้ยครับ รุ่นรุ่นเดียวกันนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นมีดโบราณนะครับ มีดอิโต้นะครับมีดอิโต้แก้วหน้าม้าดูดูสภาพมันนะครับเนี่ยดูนะเก่าเก็บเลยนะได้ไปค้นมาจากโกดังนะครับพวกนี้เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับพวกนี้นะนะเป็นของเนี่ยครับเป็นของที่ว่า อ่าทำทำมาขายนานแล้วครับเนี่ยนี่นะเมื่อก่อน
อันนี้ อันนี้ด้ามของ ด้ามเก่ามันเลยใช่ไหมคะ
ด้ามเก่าเลยสิเนี่ยไม้เดี๋ยวนี้ไม่มีได้ไงเนี่ยอย่างนี้เผลอๆเป็นไม้พยุงได้ซ้ำนะเนี่ยนะนะลายลายสองสีแบบนี้นะนะ ก็ไม่รู้นะเมื่อก่อนที่ทำมาขายนะ ก่อนเข้าวงการละ <laughs> อันนี้นะ ก่อนจะมีโซเชียลละอันนี้นะสิบปีขึ้นไปนะครับพวกนี้นะครับผม สิบยี่สิบปีขึ้นไปตอนนะครับตอน รับเหมาก่อสร้างนะก็ทำไปด้วยแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ทำจริงจัง
อันนี้ต่อด้ามก็ได้เนาะ
ครับอันนี้เป็นด้ามบ้องนะครับนี่นะน้ำฟันไม้ดีมากเลยนะครับอันนี้นะ ฟันไม้ดีมากเลยหนาปึ๊กเลยนะครับเนี่ยนะหนาเป็นน่าจะสิบสิบสิบมิลนะครับนะ
ของโบราณ
เอ่อของโบราณนะครับอันนี้อันนี้ อันนี้ปัดนะเดี๋ยวใช้ใช้เครื่องปัดก็ เลี่ยมมับเลยอย่าเอาเลี่ยมยังไงได้แต่ว่าอันนี้ อันนี้สภาพเดิมๆไม่ให้ให้เห็นนะครับว่าว่ามันไม่ใช่ว่ามีดใหม่นะครับถ้าต่อด้ามนี่ก็ต่อด้ามนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะต่อด้ามนี่ก็จะยาวขึ้นมาอีกหน่อยเอาไว้ฟันฟันไม้เข้าป่าเข้าสวนนะครับ อันนี้ก็ใช้ในบ้านในในเนี่ยครับมันหนักดีมันฟันไม้เข้าดีครับ ยิ่งผู้ที่อยู่แถวนะครับภาค ภาคตะวันออกนะครับนะที่ว่ามีสวนมะพร้าวเยอะๆนะภาคใต้นะครับอันนี้ครับใช้โบกมะพร้าวนะครับนะ ใช้ปอกมะพร้าวมะพร้าวแห้งมะพร้าวสดอะไรพวกนี้นะครับเขาใช้กันกกกระดูกกกอะไรนะครับ อ่าวันนี้อันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะเป็นเหล็ก เอส เค นะ เอส เค แปดห้า นะครับไม่ใช่ เค เก้าเก้า นะ เอส เค แปดห้า นะครับ อ่าคาร์บอนแปดห้านะครับอันนี้นะ อันนี้ชุบพิเศษเลยนะครับนี่นะชุบพิเศษแล้วครับอันนี้ ชุบตอนนั่นแหละครับตอนผมอ่า ตอนผมได้สูตรมาใหม่ๆที่คิดค้นสูตรว่า สูตรของเอ่อช่างแกะนะครับนะม มาตรฐานมกเริ่มแรกเลยนะครับอันนี้นะ จะเป็นมีดรุ่นแรกที่ผมทำออกมาที่ว่าสามารถที่ว่าต้านทาน ที่ว่าแข็งๆนะครับอันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับถูกกว่ามีด มีดเล็กเหล็กแบริ่งผมอีกนะครับแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้ครอบจักรวาลนะครับถ้าฟันไม้นะทำฟันไม้ฟันอะไรได้หมดเข้าป่าขึ้นดอยลอยห้วยนะครับนะมีฝักด้วยนะสวยงามเลยนะอันนี้ฝีมือการพันเชือกของ อ่าคนถ่ายนะครับนะครับติชมได้นะครับ ถ้าไม่สวยด่าได้นะครับนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเลยนะครับอันนี้นะฮะเอาลองแบบหนักๆเลยนะอันนี้ตะปูห้านิ้วนะครับเนี่ยนะครับตะปูห้านิ้วนะ ผมจะไล่ลงมานะครับตะปูที่มันมีขายตามท้องตลาดนะครับ ตามท้องตลาดที่ใช้สร้างบ้านนะห้านิ้วสี่นิ้วสามนิ้วสองนิ้วครึ่งสองนิ้วอะไรเนี่ยนะครับ แล้วอันนี้ก็โซ่ขนาดต่างๆนะครับนะอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับนะ ถ้าผ่านก็ซื้อหาไปนะครับถ้าไม่ผ่านก็ดูเฉยๆก็แล้วกันนะครับอ่า ครับผม เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นเหล็กเอาเอาเอารุ่นเล็กก่อนนะรุ่นเล็กก่อนนะ อืม นะ เอ๋เนาะ เดี๋ยวจะปราบให้เรียบเลยเหล็กพวกนี้ นะครับเห็นนะเห็นนะอืม ก็ชิวๆนะครับพวกตะปงตะปูนะครับ แต่ว่าอย่าไปทดสอบเองนะครับอย่าไปเอาไปลองเองนะผม ผมขายผมส่งเนี่ยผมก็จะฝน ฝนแบบว่าให้คมชนิดที่ว่า เกือบจะโกนหนวดได้นะครับนะถ้าพี่จะเอาโกนหนวดโกนผมโกนขนหน้าแข้งก็ไปฝนเพิ่มอีกหน่อยนะครับมันก็ทำได้นะครับ ส่วนที่คมนะครับ ส่วนที่แข็งมันเนี่ยผม ผมเนี่ยอันนี้เล่มนี้ผมเอาส่วนที่แข็งมันขึ้นมานะครับมันเป็นเทคนิคเฉพาะช่างนะครับเทคนิคของช่างนะครับ เขาเรียกว่าเทคนิคเชิงช่างนะครับอย่าไปเลียนแบบนะครับ ได้ได้มีดดีๆไปเราก็ รักษาไว้ใช้นะครับนะรักษาไว้ใช้อันนี้คือ คือส่วนที่ว่า ของมันอะ ของที่ว่าอยู่ข้างในของมีดเล่มแต่ละเล่มนะครับเนี่ยมันจะ มันจะมันจะเป็นแบบเนี้ยนะแต่ว่าส่วนเราจะเอา เราจะเอาไอ้ส่วนแข็งส่วนคมมันออกมามันก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าไปทำแบบนี้นะครับนะ มัน อ่าการการพลาดนี่ครับความ ความพลาดพลั้งมาเนี่ยมันจะเสียของ นี่ไงครับ
โอ้เดี๋ยวนะเก็บให้เก็บให้
นี่ไง นะ ได้ไหม อันนี้เลยนะครับเจอไหม
ไม่เจอไปไหนไม่รู้แล้ว
ไม่เจอแล้วอ่าเนี่ย นะดูเนี่ยดูนี่ก็รู้อ่ะเนี่ย เนี่ยของแท้นะ ของแท้นะครับ อ่า อันนี้เหล็กตะปูหมดไปแล้วเนาะหมดไปแล้วนะ อันนี้วันนั้นฟันเอามีดอะไรทำนะมีดอะไรนะ เนี่ยเนี่ยก็ตัดไปแล้วนะครับ มีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มดาบทุกเล่มนะครับของผมนะมาตรฐานเดียวกันนะครับนะ มาตรฐานเดียวกันไอ้ที่ว่าทำได้ผมก็บอกว่าได้นะครับทำไม่ได้ก็ ก็อย่าไปทำมันนะครับอย่าฝืนนะครับนะ ของทุกอย่างเนี่ยมันจะมีดีมีเสียอยู่ในตัว นี่นี่โซ่นะ ครับผมถ้าถ้าเห็นเห็นว่ามันดีนะครับ ซื้อไปนะ ครับผม เดี๋ยวช่างแกะเลิกทำแล้วก็ไม่มีใครทำให้แบบนี้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวช่างแกะรวยแล้วก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียช่างแกะถูกวันที่ที่หนึ่งสักสองใบก็เลิกแล้วเนาะนะ
<laughs> เออ
<laughs> เนี่ยครับนะ อันนี้ ชิวๆเลยครับนะ ก็ ผ่านหมดนะครับ เล่มละหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ
อันนี้ขายช่วงช่วง
หนึ่งพัน มีมีฝักเนี่ยนะเออความจริงนี่ขายสองพันยังได้เลยนะอันนี้นะ
ปีใหม่นี่เนาะเออ และขายให้ เอฟ ซี
เอออันนี้นะเอาไว้ใช้กัน ตอนนี้มีอยู่กี่เล่มนะมีอยู่กี่เล่มนะพวกเนี้ย
ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสี่เล่มมันไม่เก่าเก็บไว้นะเออเนี่ย
ยี่สิบสี่เล่มนะ พี่ว่าถ้าค้นถ้าค้นอีกนะค้นอีกก็ยังได้อยู่นะ
ด้ามเดิมมันเลย เนี่ยเนี่ยไปเจอมีดเนี่ยเห็นไหม
เออมันอยู่มันอยู่ใต้ใต้มันอยู่ข้างล่างไงนะ
อืม
ข้างล่างนะ แต่ว่าเกลียดอย่างเดียวเกลียดหนูอะ <laughs> งูไม่กลัวนะกลัวหนูนะ <laughs> เออหนูมันเยอะครับผมกัดกล่องกัดอะไรมันนะครับผมแล้วก็ก็ฟันฟันได้หมดนะครับนะ ฟันได้หมดนะครับนี่ก็ อ่าครับ ช่วงนี้ไม้ไผ่มันหายากครับ <laughs> ก็เลยฟันแป๊บให้ดูพลางๆก่อนนะครับนะครับผม อันนี้นะครับเนี่ยครับผ่านศึกหนักมาแล้วนะครับเนี่ยครับนี่ ดู ถ่ายให้ชัดๆนะครับ
ใครอยากได้เล่มนี้ก็ทักมาเลยนะครับเออ
เออได้ครับได้เหมือนกันหมดประสิทธิภาพเหมือนกันหมดไม่ต้องกลัวครับผม ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับอ่ะวันนี้ก็อำลาก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับนะของดีๆนะครับพลาดโอกาสนะครับนะอย่างเมื่อวานเนี่ยเหมือนกันนะเอออะไรอะด้ามเขาอะเนาะ แป๊บเดียวก็ไปหมดละขนาดเล่มนะห้าหกพันนะนะครับก็เห็นแล้วก็รีบเลยครับนี่นะไม่ต้องลังเล
กดกดติดตามด้วย
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับช่างแกะนะครับไลน์ของช่างแกะนะครับ อ่าศูนย์แปดเก้าเก้าห้าหนึ่งเจ็ดสองสองศูนย์
เก้าห้าสี่เจ็ด
อ่าศูนย์แปดเก้าเก้าห้าสี่เจ็ดสองสองศูนย์นะครับไลน์ไลน์ของช่างแกะนะครับเบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับสนใจก็โทรทักมานะครับมีอยู่ยี่สิบสี่เล่มนะครับครับสวัสดีครับ